สุขสบายดีพี่น้องผู้ฟังที่ฮักจะผู้ทุกคนวันนี้รายการอุ่นใจก็ได้มาเจอกันมาหันกันแถมเตอนึงเนาะก็สบายดีจันหอมสบายดีไอยอด
สบายดีสบายดีสบายดีพี่อามสบายดีน้องจันหอมนะก็แล้วก็ผู้ฟังทุกคนเนอะ
เจ้าสู้เจ้าดีเจ้าปีอ้ำไอยอด
วันนี้เป็นจะไหนใครมีเรื่องสั่งมาเล่า
วันนี้เนาะเราก็จะมาฟังเรื่องธรรมของพระเจ้าด้วยกันเนาะพี่น้องอยู่ใน พระธรรมมัทธิวบทที่13ข้อ44เนาะในที่นี้ว่าไว้ว่าแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนทรัพย์สมบัติเนาะที่ซ่อนไว้อยู่ในทุ่งนาเมื่อมีคนหนึ่งไปหันเนาะก็เอาไปซ่อนไว้ดีๆแล้วเขาก็กลับไปด้วยความชื่นชมยินดี
อืม อืม
อืม
อืม
ไปขายทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีแล้วก็ไปซื้อทุ่งนานั่น
ขอเล่าแถมเตือนหนึ่งอ่ะ
โอเคแผ่นดินสวรรค์ก็เหมือน ขุมทรัพย์ที่ซ่อนไว้ในทุ่งนาเมื่อผู้หนึ่งไปเจอขุมทรัพย์นั่น
อืม
เขาก็ไปซ่อนไว้แล้วก็เขากลับไปด้วยความชื่นชมยินดี
ดีใจเนาะ
โอ้ดีใจขนาดแล้วก็ไปขายทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีแล้วก็ไปซื้อผืนนาที่มีขุมทรัพย์นั่น
ไผมันใครได้พ่องเนาะทรัพย์สมบัติตีได้มาฟรีๆเนาะไปขุดแล้วก็ไปเจอเนาะ
อืม
ถ้าเฮาเจอทองตกตีปืนเจอคำตกตีปืนนี่เก็บก็
เก็บอยู่
เราต้องซ่อนไว้ก่อน
<laughs> เก็บก็ซ่อนไว้
เก็บมาเนาะบางคนเก็บไปแล้วก็เสื่องไว้บางคนก็รอท่าให้เจ้าของเข้ามาโละหาแล้วก็เอาคืนเนาะ
อืมอืม
แต่ในนี้นี่อันนี้มันได้ว่าถึงเจ้าของเนาะ
อืมอืม
อันนี้ว่าถึงทรัพย์สมบัติที่เขาไปเจอแล้วก็มีกาที่เขาได้มาไปหันในตรงหน้านั้นเนาะ
อืม
โอ้ถ้าเฮาเจอจังนั้นเฮาก็ดีใจอยู่แหละ
ไผก็ใครได้เงินใครได้คำเนาะ
อันนี้อยู่ในธรรมของพระเจ้าเนาะมันต้องมีความหมายเนาะเฮามาเรียนแอปกันเนาะในเรื่องนี้เฮามาต้องมาดูที่พระเจ้าพระเจ้าเป็นพระเจ้าจะไหนในเรื่องนี้
พระเจ้าก็เหมือนกับขุมทรัพย์ที่มีคุณค่าเนาะ
อืม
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 เป็นพระเจ้าที่ให้สันติสุข
อืม
เนาะกับเฮาทุกคนได้
อืม
เป็นพระเจ้าตีหือความสุขในใจ
อืม
อืม
กำชื่นชมยินดี
แม่นแล้ว
แม่น่ะ
อืมอืมในที่นี้นี่ขุมทรัพย์นี่กับพระเจ้าพระเจ้าเปรียบเหมือนขุมทรัพย์เนาะทรัพย์สมบัติเนาะ
อืม อืม อืม
แต่แล้วแปลว่าสังแปลว่ามีกาที่สุดคนนี้นี่มันไปเจอมันก็ใครได้
อืม
เนาะ พระเจ้าเป็นสิ่งที่คนใครได้
อืม
ในเรื่องนี้เนาะเหมือนกับเป็นขุมทรัพย์ที่เขาใครได้เนาะ
อืม
พระเจ้ามีคุณค่าเนาะ
อืม
เจ้า
คือในมุมมองของคนน่ะเนาะคือเงินหรือว่าขุมทรัพย์เป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดแล้ว
อืม อืม อืม
เนาะ แต่ว่าพระเจ้าของเฮาก็คือเหมือนกับขุมทรัพย์อันนั้น
อืม
ใช่
เนาะสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดเนาะอาจจะมากกว่า
เลอะนั่นกำแล้วอ่ะไอยอด
เนาะ
เลอล่ะเลอล่ะธรรม
แม่นละ
อืม
ของพระเจ้าว่าไว้นี่ว่าเอาพระเจ้าก่อนที่เหลือพระเจ้าจะเพิ่มเติมหื้อ
อืม
แปลว่าแต่แล้วมีกะเหลือทรัพย์สมบัติที่เฮาตาหันนี่นะแต่อันนี้เปรียบสมเทียบคือเฮาว่ามีกะเหมือนกับเป็นขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่นี่
อืม อืมอืมอืม
เนาะ แต่ไผมีพระเจ้าก็เหมือนกับมีขุมทรัพย์แล้วรวยแล้วเป็นคนมั่งคนมีแล้วพี่น้อง
อืม อืมอืมอืม
แม่นละแม่นละ เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยครอบครองเนาะ
อืม
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ของเขา
เป็นเจ้าของอ่ะ
อืม
เป็นเจ้าของ
อืม
ฉะนั้น พ่อเป็นเจ้าของ ลูกก็เป็นเจ้าของตัว
อืมมี
อืม
เนาะมีสิทธิ์ตัว
สิทธิ์ต้วยเนาะ อืม
อันนี้แหละคือพระเจ้าเป็นขุมทรัพย์ที่มีคุณค่าเนาะพี่น้องเนอะ
จ้า
ว่าถึงการครอบครองของพระเจ้าก็ตั้งโลกนี่ก็เป็นของพระเจ้าเนาะ
อืม
ก็เหมือนกับว่าถ้าเฮามีพระเจ้าพระเจ้าเป็นขุมทรัพย์เฮาได้เจอพระเจ้าเนาะเอาพระเจ้ามาอยู่ในชีวิตเฮาเนาะได้พระเจ้าก็เหมือนกับได้แผ่นดินสวรรค์แล้วนี่ย้อนว่าพระเจ้าอยู่ที่สวรรค์
อืม
และพระเจ้าอยู่แอบเฮาก็เหมือนกับว่าสวรรค์ก็อยู่แอบเฮาแล้ว
อืม อืมอืมอืม
แม่นแม่น
ไปที่ไหนก็เฮาก็อยู่เหมือนกับอยู่แผ่นดินสวรรค์
อืม อืม
อยู่แอบพระเจ้าเนาะในจิตใจเฮาก็
อืม ใจดี
ใจดีใจบานเนาะฮู้ว่าพระเจ้าอยู่แอบเฮาเนาะ
อืม อืม
แม่นแล้วถ้าเฮามีพระเจ้าแล้วก็เฮาก็อยู่เหมือนกับอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้า
อืม
ก็คือในสวรรค์น่ะ มันก็มีแต่ความสุขเนาะ
ใจแล้ว
บ่มีเจ็บ
อืมอืม
ใจแล้ว
ป่วยบ่มีไข้บ่มีอะหยังแล้ว
อืม แม่โน
เนาะ แต่ว่าเมื่อเราอยู่ในโลกนี้เฮามีพระเจ้าอยู่ เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยเฮาก็บอกให้กับพระเจ้าให้พระเจ้าเป็นผู้ช่วยของเฮาให้พระเจ้าเป็นผู้ที่ดูแลชีวิตของเฮาเนาะ
อืม
สู่เจ้าพี่น้องทั้งหลายบ่ดีหื้อพระเจ้าเป็นอันที่บ่มีค่าเมื่อเฮาเจอเฮาฮู้จักพระเจ้าที่เป็นขุมทรัพย์ทรัพย์สมบัติแล้วอันนั้นละมีค่าที่สุดในชีวิตของพี่น้องเน้อพระเจ้าเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด บอกไว้เลยเน้อ
<laughs>
เฮามาต้องมาดูตีคนเนาะคนเป็นจังได๋ในเรื่องนี้มีไผนี่ มีคนนี้เนาะที่มันไปหาไปโละเนาะไปขุดเจอไปหันเนาะไปปะเนาะ
ไปปะเลย
คนนี้มันเป็นจังได๋อ่ะ
คนต้องเสาะหาพระเจ้าเนาะ
อืม
ถ้าบ่เสาะหาก็บ่เจอเนาะเหมือนกับคนคนนี้เนาะ
อืม แม่โน
คนนี้นี่เขาเสาะหาขนาดไหนถึงได้เจอขุมทรัพย์อันนั้นเนาะ
เจ้า
เฮาก็ต้องมีจิตใจเหมือนกับคนคนนี้ที่ต้องเสาะหา เนาะถึงจะเจอพระเจ้าได้ต้องมีใจใครได้เนาะถึงจะได้เจอขุมทรัพย์อันนั้นเนาะ
อืม อืมอืมอืม
คือเฮาเสาะหาพระเจ้าแต่หื้อเจอเน้อแต่ว่าอันนี้ว่าไปแล้วพี่น้องคริสเตียนก็เจอพระเจ้าแล้วเนาะพระเจ้า
อืม เออแม่นละ
องค์เจ้าเยซูก็เป็นพระเจ้าที่เป็นขุมทรัพย์แต่ในชีวิตของเฮาเนาะ
อืม
เฮาก็ได้เหมือนกับจายคนนี้เนาะได้เจอได้หันได้ปะขุมทรัพย์ได้เจอองค์เจ้าเยซูเนาะ
อืม
พี่อ้ำก็มีเตือนึงมี ปี้น้องสองคนแต่ว่ามีหลายคนแหละในบ้านนั้นนี่
อืม
เขาใค่ฮู้จักองค์เจ้าเยซูอะ และในหมู่บ้านเขานี่บ่มีไผถือ เปิ้นบ่หื้อถือ แต่สองคนสามสี่คนเขาในหมู่บ้านเป็นพี่น้องกันนะ ใค่ฮู้ ก็ออกมาโละหา ได้ยินว่าองค์เจ้าเยซูอยู่ตี้นั่นตี้นี่ ก็กึ๊ดว่าอี่ไปเซาะหา
โอ้
โจกั๋นข้ามน้ำมา โจกั๋นจ้างรถ ไปโละหาตี้นั่นตี้นี่ สุดท้ายเจอ ได้มา พระเจ้าเยซูฮู้ว่าสองสามสี่ก้อนี่มันโละหาองค์เจ้าเยซู แล้วองค์เจ้าเยซูก็ส่งคนขององค์เจ้าเยซูไปเล่าหื้อเขาฟัง อันนี้ล่ะ เขาก็ไปโละหา สุดท้ายเขาก็ได้เจอเนาะ องค์เจ้าเยซูก็ฮู้ ผู้ตี้เซาะหาก็อี่เจอ พระเจ้าว่าไว้เนาะ
เขาเซาะหาพระเจ้าแต๊ๆ เนาะ เพราะว่าอันอื่นเนี่ยเขาเซาะหามาแล้ว แล้วอันนั้นมันจ้วยเขาบ่ได้เนาะ แต่เมื่อเขาเซาะหาพระเจ้าแต๊ๆ อันนี้แล้วเนาะ พระเจ้าก็จ้วยเขาได้เนาะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าปันปอนหื้อเขาเนี่ยก็ดีขึ้นเนาะ บ่ได้เป็นทาสของสิ่งอื่นแล้วเนาะ แต่ก่อนเนี่ยเป็นทาสของผีเนาะ
เสียหมูเสียไก่เสียติ๊กๆ เนาะ
เสียหมูเสียไก่ติ๊กๆ นะ แล้วก็ผีเข้าก็บ่ฮู้ไปหาที่ไหนเนาะ ไปหาหมอผีก็ทำบ่ได้ มันก็เป็นผีบ้าอยู่ตี้หั้นเนาะ มันบ่มีทางจ้วยเขาได้ แต่สุดท้ายพระเจ้าก็จ้วยเหลือเขาได้ ทำหื้อเขาได้ฮู้จักพระเจ้าแต๊ๆ เนาะ
เนาะ ถ้าปี้น้องฮู้ว่ามีคนไหนตี้เขาโละเซาะหาพระเจ้า แล้วเขายังบ่เจอเตื้อ ขอหื้อเฮาปี้น้องตี้เป๋นคริสเตียนลูกของพระเจ้า หื้อเอาพระเจ้าไปแบ่งปันเขาเน่อ หื้อเขาได้เจอขุมทรัพย์ หื้อเขาได้เจอสมบัติ ก็คือพระเจ้านี่เนาะ
ที่นี่บอกว่าเฮาต้องหาจนกว่าจะเจอเนาะ ถ้าเคาะแล้วมันก็เปิดให้แล้วเนาะ ถ้าขอแล้วเปิ้นก็จะหื้อ อันนี้เป็นกำของพระเจ้าว่าไว้
ต้องออกไปเสาะไปหาเนาะ
แม่นละ แม่นละ
อ๋อ หันแหมอันนึ่ง คนนี้ตี้มันได้เจอสมบัติแล้วเนาะ มันเจอก่อนเนาะ แล้วมันก็ฝังไว้เนาะ เอาเสื่องไว้ แล้วก็มันก็ปอกไปตี้เฮือน มันก็ดีใจ๋เนาะ แล้วก็ขายกู้อย่างตี้มันมีเนาะ แล้วก็ปอกไปเอาไปซื้อตี้ดินนั่นตี้นานั่นเนาะ โอ้ ปี้น้อง อันนี้นี่หันว่าคนนั้นนี่ใจ๋มันเป๋นจะใดอะ ใจ๋กล้าเนาะ
ใจ๋กล้า
ลงทุนสุดๆ เลยเนาะ
มั่นใจ๋เนาะ
จะเอาอันนั้นแต๊ๆ แล้ว แปลว่าคุณค่าขององค์เจ้าเยซู ก็ว่าคุณค่าของทรัพย์สมบัตินั้น มันมีหลายเหลืออันเก่าตี้เขามี เมื่อเฮาเกยอยู่ตางเก่าแล้วมันบ่มีก้า แล้วเฮาเจอสิ่งตี้มีคุณก้า หื้อเฮาบ่ถ้ารอจ๊า หื้อเฮาฟ้าว หื้อเฮาขะใจ๋มา มาเอาสมบัติตี้มีก้าตี้สุด ก็คือองค์เจ้าเยซูเน่อ
คนคนนี้นี่ใจกล้าขนาดเนาะ
อืม
ขายทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีเนาะก็คือเขาทิ้งทุกอย่างแล้ว แล้วก็เพื่อที่จะไปเอาพระเจ้าคือขุมทรัพย์อันนี้ เนาะอันนี้คือเขากล้าตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเนาะ บางคนนี่มั่นใจนะ
แม่นนะ
บางคนนี่ต้องถามคนนั่นก่อน ต้องถามคนนี้ก่อน ว่ามันดีก็
เอาได้อ๋อ
เอาได้ก็ มันเป็นจะอั้นแต่ว่าคนนี้แม่นเนาะ คนนี้คือเขากล้าตัดสินใจเนาะแล้วก็รับเอาทันทีเลยคือกล้าตัดสินใจที่จะทิ้งแล้วก็ไป เอาขุมทรัพย์อันนั้นคือเขากล้าที่จะเอาทิ้งอันเก่า แล้วก็ไปเอาพระเจ้าอันนี้เนาะมีใจกล้า
ย้อนว่าทรัพย์สมบัติอันตีนี่จ่วยเขาได้แต่เนาะ
แม่นละแม่นละ
มั่นใจ
แม่นละ
ว่าไปแล้วก็เหมือนกับว่ามีกาเหลืออันเก่าที่เขามีเนาะ
นั่นเนาะนั่นเนาะเอาเข้าใจเนาะ
คนเฮาถ้าจะเอาอันใดอันหนึ่งก็ต้องเอาอันที่มีกาอันที่ดีกว่าเนาะมีกากว่า เอามีสร้างแถม
คนก็ต้องมีใจยินดีเนาะ ในที่นี่เมื่อเขาเจอแล้วเนี่ยเขามีใจยินดีแล้วก็ขายทุกอย่างเอาแล้วก็ไปเอาขุมทรัพย์นั่น คือ เฮาไปหาพระเจ้าเนี่ยเฮาต้องมีใจยินดี แม่เนาะ บ่มีไผบังคับฮื้อมึงต้องเชื่อพระเจ้าบ่มี เนาะคือมันขึ้นอยู่กับใจของเฮา
ตัวเขาเองเนาะ
ตัวของเฮาถ้าเฮาใจยินดีเฮาก็ไปรับสิ่งที่ดีที่สุดนั่นคือพระเจ้าเนาะ
แม่นละอันนี้เขาตัดสินใจเองเนาะใจว่าคนอื่นมาตัดสินใจแล้วก็มาบอกเขาเนาะ เขาไปเจอเองหันเองแล้วก็ใครได้คนเดียวเนาะ แล้วก็เห็นว่าอันนั้นมีกาขนาดก็คนอื่นมาเอาไปนี่เสื่องไว้ซ่อนไว้นี่ ก็แค่ใดแต่แค่ใดว่าเนาะ
แม่นละ
ขอบคุณพระเจ้ายินดีพระเจ้าเนาะ คือเฮาหวงคือเฮารักษาสมบัติของเฮาไว้เนาะฮักพระเจ้าเท่านั้นแหละ เฮามาต้องผีมารซาตานบ่ การงานของผีมารซาตานหันก่อหันที่ไหนในเรื่องนี้
ผีนี่การงานของผีมารซาตานนี่มันอย่าหื้อเฮาซ้ำเตอไอ้เนาะบางคนไปปะใส่ทรัพย์สมบัตินั่นแล้วเนาะ ไปฮู้แล้วว่าอันนี้ดีดีโอ้ดีแต่จ่วยได้แต่
มีกาเนาะ
มีกาดีเนาะแต่ก็บ่เอาเตอปอกไปอยู่ที่เก่าเฮ มันก็ตัดสินใจเอาเตออีแน่ คือว่าได้ยินข่าวเรื่องของพระเจ้าเยซูแล้วแล้วก็ฮู้ว่าพระเจ้าเยซูจ่วยได้ยาพระเจ้าเยซูดียาแต่ก็บ่เอาเตออีแน่ มันกาแฟดอันเก่าเตอมันกาเอาอันใหม่เตออีแน่
หันแล้วนะดีดีเด้อดีแต่ดีว่าแล้วเจ้าเยซูนี่จะนั่นจะนี่ดีแต่ดีว่า แล้วก็ปอกไปเฮือนมาเฮ็ดซังเนาะเมียซังเนาะ
แม่น
อันนี้ก็เห็นอยู่ว่าบางเตื้อผีมารซาตานก็ปิดใจปิดตาเขาบ่คือเขาเห็นว่าอันนั้นเป็นทรัพย์สมบัติที่มีกา
แม่นนะ
มีอยู่มีอยู่ มีพ่อเฒ่าคนนึงมาแล้วก็บอกว่าเฮ้อ เฮานี่บ่เข้าใจโตเก่าแต่ฮู้อยู่ว่าองค์เจ้าเยซูนี่ดี องค์เจ้าเยซูนี่เป็นพระเจ้าแต่ว่า แล้วก็เฮาก็ยังบ่เอาว่า เฮาก็ไปโละเอาอันอื่นตี้บ่ใจ้พระเจ้าอะ แล้วก็ไปเสียเงินเสียทองเสียคำไปซื้อมาพ่องว่า พ่อเฒ่านั้นก็ว่าไว้ อันนี้เปิ้นว่ามานะ บ่ใจ้กึ๊ด บ่ใจ้ว่าเอาคนเดียวเนาะ
แม่นละ
ก็เหมือนกับจังนี้อะก้าว่าเขาไปหันขุมทรัพย์แล้วเนาะ แล้วก็หันว่ามีก้า แต่ว่าบ่เอา ก็ขอหื้อปี้น้องตังหลายอธิษฐานเพื่อพ่อเฒ่านั้นเนาะ ตี้เขาจะได้ตัดสินใจเอาขุมทรัพย์ตี้มีก้านี่ก็คือองค์เจ้าเยซูเนาะ
แม่นดู
อย่างตี้เฮาฮู้เนาะ ยังเหมือนกับแผ่นดินสวรรค์ก็เป็นจะนี่ละปี้น้อง ถ้าเฮาได้เจอแล้ว ก็คือองค์เจ้าเยซู ก็คือพระเจ้าของเฮานี่ หื้อเฮาดีใจเอาองค์เจ้าเยซูเนาะ ถ้าปี้น้องตี้ยังบ่มีองค์เจ้าเยซูเตื้อเนาะ เป็นเหมือนทรัพย์สมบัติตี้มีก้าแต๊ละ ปี้น้องตังหลายเอ้ย ไผตี้มีองค์เจ้าเยซูแล้วก็แบ่งปันทรัพย์สมบัตินี้หื้อกับคนอื่นเนาะ หื้อคนอื่นเห็นก้าเห็นสินว่า โอ้ อันนี้นะ มีคุณค่าหลายเนาะ องค์เจ้าเยซูนี่เป็นทรัพย์สมบัติตี้มีคุณค่าหลายเนาะ เฮาต้องเป็นคนงานตี้ดีของพระเจ้าเนาะ แบ่งปันทรัพย์สมบัติขององค์เจ้าเยซู แบ่งปันน้ำธรรมของพระเจ้า
แม่นละ
หื้ออยู่ในชีวิตคนในใจคนเนาะ วันนี้ก็ยินดีปี้น้องจุผู้จุคนตี้ได้อยู่แอบเฮาได้ฟังเฮา ก็ขอบอกขอบใจยินดีจันหอมกับอ้ายยอดเนาะ ตี้ได้มาอู้คุย วันหลังก็มาอู้กันแถมเนาะ
โอ้ ยินดี ยินดี ยินดีหลาย
เจ้า ยินดีเหมือนกันเน้อ ขอพระเจ้าปันแฮงเจ้า
เจ้า แม่นละ สบายดี สวัสดี สบายดี เจ้าดีเนาะ